ครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานครับ หลังจากที่ผมไปผ่าไม้เสร็จไปหนึ่งขอนครับ ผ่าไม้แบบนะครับ ให้จานิ่งต้องเทปูน เบิ่งบาร์ครับ บาร์ดากอนเนาะ บาร์ดากอน สิบเอ็ดจุดแปด นิ้ว อ่าแต่โซ่เป็นโซ่ของออริกอนนะโซ่เนาะ เดี๋ยวผมจะเบิ่งบาร์ครับ มาดูว่ามันสึกหรอขนาดไหนนะครับ เออครับ ก็คือนะครับ ถ้าน้ำมันเลี้ยงโซ่ออกดีนะถ้าน้ำมันหล่อโซ่ออกดีนะครับบาร์โซ่มันจะไม่ค่อยสึกหรอ มันจะใช้ยาวๆครับ ตัวนี้ยังไม่มีรอย เอ่อเคลื่อนยังไง ยังไม่มีรอย ที่ว่าเป็นเสี้ยนๆนะพี่น้องถ้าบาร์มันสึกเนี่ยมันจะเป็นคมๆตรงนี้ครับเนี่ยเหล็กเหล็กตรงบาร์จะเป็นคมๆ ตัวนี้จะจะเริ่มเป็นหลุมครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ จะเริ่มเป็นหลุมลึกลงไปนะครับ ตัวนี้ถือว่าสภาพยัง โอเคครับยังเต็มร้อยอยู่เนาะ ครับผมผ่าไม้ค้อนเดียวเองนะใส่งานยังบรุนบ่ได้ครับ แค่ค้อนเดียว แข็งอยู่ แต่ว่าผมเคยซื้อบาร์มาใส่นะครับไอ้บาร์บาร์เทียมนะพี่น้อง บาร์เทียมนี่บ่ต้องผ่าไม้ถึงคอนะครับ ตัดไม้ผ่าไม้แป๊บเดียวครับ ตรงนี้จะยุ่ยออกมาหมดครับนี่จะยุ่ยนะครับ จะยุ่ยเหล็กเหล็กไอ้ไอ้ตัวบาร์นี่มันมันจะยุ่ย ออกมา ปานไอ้ คล้ายๆกับพลาสติกโดนไฟลนนะครับตรงนี้แถวๆเนี้ยครับ มันจะคมครับ อืมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคสไลด์ของเขาอยู่ครับ แข็งอยู่เนาะ สำหรับบาร์ไอ้ดากอนตัวนี้ถือว่ายังแข็งดีอยู่นะครับ อ่ะแต่ว่าก็ต้องลองดูอีกสักระยะหนึ่งนะครับเนาะผมก็ยังไม่ได้ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าเขาจะ คุณภาพจะดีเต็มร้อยสักเท่าไหร่ ผมต้องลองดูอีกสักตั้งสักพักหนึ่งครับ ใช้ต่อเนื่องสักเดือนสองเดือนก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูว่ามันจะมีรอยสึกหรอแค่ไหนอีก เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับสำหรับบาร์ dragon fly ตัวนี้ บาร์ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วตัวนี้เนาะอ่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นรายการ เครื่องที่ว่าลูกค้าส่งมาซ่อม ผมจะลองไปผ่าไม้ให้ดูครับ ผมจะใช้เป็นบาร์ของ New Wave เนาะเดโซริกอน สำหรับ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของไอ้บาร์ dragon fly ตัวสีแดงตัวนี้ครับบาร์ สิบเอ็ดจุดแปด ก็คือเป็นคลิปวิดีโอ ดูความเสียหายของบาร์เนาะก็ถือว่ายังไม่สึกหรออะไร เพราะว่ามันยังมันยังใช้งานยังไม่นานเท่าไหร่เนาะก็แค่ไม้แค่ขอนเดียวนะครับ ต้องรอติดตามรับชมกันยาวๆครับผมสำหรับบาร์ dragon fly สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วตัวนี้ครับผมโอเคเอาประมาณนี้ครับคลิปนี้เนาะครับผม